สวัสดีครับเพื่อนเพื่อนพี่ๆน้องๆนะครับวันนี้ผมจะพามาเที่ยวแถวบางปะกงนี่ครับบรรยากาศบางปะกงกับจังหวัดฉะเชิงเทรานะครับ ตรงนี้นะครับ บรรยากาศนะครับ ตอนนี้ก็รู้สึกว่าทำคลิปอาหารมาเยอะแล้วก็จะพามาเที่ยวแถวบางปะกงบ้างนะครับ ส่วนมากจะมีแต่โรงงานอุตสาหกรรมนะครับ ดูครับ นี่ครับก็ตอนนี้เราก็แวะมาซื้อขนมกล้วยทอดนะครับร้านป้าก็ครับ มีขนมกล้วยทอดแล้วก็มีขนมกระเมาครับแล้วก็มีมันนะครับ นี่ครับ อร่อยนะครับมันก็มีเผือกทอดแล้วก็มีเต้าหู้ทอดนะครับ นี่ครับก็เมกาครับ ก็ถ้า ผ่านไปผ่านมาก็อย่าลืมแวะมาอุดหนุนป้าก็นะครับ ก็เจ้านี้อร่อยสุดนะครับจัดจ้านในย่านบางปะกงครับ <laughs> นี่ครับ ตรงนี้ก็มันก็ช่วงบ่ายแล้วนะครับช่วงบ่ายแล้วก็ลูกค้า หลานป้าก็เหลือเงียบลงแล้วนะครับ จะมีอีกที่นึงประมาณสักช่วงประมาณช่วงเย็นนะครับหรืองานนะครับ ตอนนี้ครับแม่ค้าครับ ป้าช่วงนี้พอขายได้ไหม
ขายค่ะรายได้
ขายทุกวันไหม
ขายทุกวัน
นี่นะครับ ป้าก็บอกว่าขายทุกวันนะครับ ก็ถ้าผ่านไปผ่านมาก็อย่าลืมไปมาอุดหนุนร้านป้ากันนะครับ ครับ ก็ ขอบคุณครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ